วันนี้ก็พามาอัปเดตต้นกล้าอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมวันนี้ก็ ยี่สิบห้า วันแล้วนะคะ ก็หลังจากที่ประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์นะคะ ก็ฟ้าครึ้มนะคะ ฝนตกทุกวันเลยนะคะ เนื่องจากว่ามีพายุเข้านั่นเองนะคะโบก็เลยอ่าได้เปิดสแลนออกนะคะคุณผู้ชมนี่ได้เปิดสแลนออก แล้วก็วันนี้เพิ่งมีแดดนะคะโบก็เลยอ่ะสแลนก็ยังเปิดไว้ปกตินะคะคุณผู้ชมยังไม่ได้ปิดไว้นะคะ เพราะว่าก็อยากจะให้ต้นกล้าได้รับแสงแดดนะคะ เพราะว่าสังเกตดูว่ามันก้านใบมันจะยืดนะคะคุณผู้ชมเนาะก้านใบมันจะยืดนะคะ แล้วก็เวลาที่มันโตขึ้นมาเนี่ยมันก็จะใบมันจะ อ่อนนะคะ ใบมันอ่อนแล้วก็มันหักได้ง่ายนะคะคุณผู้ชมก็เลยอยากให้ได้รับแสงอย่างเต็มที่นะคะ ถึงแม้จะมีแดดนะคะ ก็ยังไม่ได้ ให้สแลนนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องดูว่าแดดวันนี้เนี่ยมันจะแรงหรือเปล่านะคะ ถ้าแดดแรงก็อ่ะช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆก็อาจจะต้องได้ปิดสแลนไว้นะคะ แต่ว่าถ้า แดดแบบยังมีลมเย็นๆอะไรแบบนี้ก็ก็ยังเปิดไว้นะคะ ก็ยังจะไม่ปิดนะคะคุณผู้ชม เพราะว่ากลัวต้นกล้ายืดนั่นแหละนะคะ ความสำคัญ <laughs> กลัวต้นกล้าจะยืดไปกว่านี้นะคะ เพราะว่ามันก็ยืดบ้างแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็ยืดใน ช่วงหรือว่าระยะนะคะที่ยัง สวยงามอยู่นะคะคุณผู้ชมก็ไม่ได้ยืดจนแบบเป็นลำต้นเป็นเก้งกว้างขึ้นมานะคะ แต่ว่าถ้าหลังจากวันนี้นะคะ แล้วก็พรุ่งนี้อาจจะมีฝนมีอะไร ไปอีกไปอีกทั้งสัปดาห์หรือว่าติดต่อกันสัก สามสี่ วันเนี่ยก็อาจจะ ยืดนะคะ ยืดต่อไปนะคะคุณผู้ชม ตัวนี้ก็จะเป็น Green Oak นะคะ Green Oak อ่าเนี่ยโบจะให้คุณผู้ชมดูนะคะเอากัน ถ้าดูในกล้องเนี่ยมันอาจจะเขียวเหมือนกันนะคะ แต่ว่าใบของ Green Oak เนี่ยมันจะมีสีที่อ่อนกว่า คอสนะคะ เพราะว่าหลายๆท่านนะคะ มือใหม่เนี่ยมักจะมีปัญหาบอกว่าไม่ใช่ปัญหานะคะ มักจะมีคำถามบอกว่าเป็นแบบนี้เนี่ยใบ มีสีอ่อนนะคะ หรือว่ามีอยากออกเหลืองๆนิดนึงเนี่ย ขาดปุ๋ยหรือเปล่านะคะคุณผู้ชมเราก็ต้องดูชนิดของผักด้วยนะคะว่า เนี่ย คอสก็อาจจะมีสีเข้มกว่านะคะ ส่วน Green Oak เนี่ยมันก็จะมีสีที่อ่อนกว่านะคะคุณผู้ชมในในต้นกล้านะคะพอโตขึ้นมาอ่ามันก็สีก็ เท่าๆกันนั่นแหละนะคะ เท่าๆกันเพียงแค่ว่าต้นตอนต้นเป็นต้นอ่อนนะคะ มันก็สีอาจจะอ่อนกว่ามากๆนะคะ ส่วน Green Cos มันก็จะสีเข้มมากๆนะก็คือไม่เป็นอะไรนะคะคุณผู้ชมแต่ว่า ถ้ามันแบบ อ่าไม่ใช่เขียวอ่อนหรือว่าไปทางเหลืองเลยนะคะ ก็อาจจะต้องดูรากนะคะ ต้องดูรากแล้วก็ดู ปุ๋ยนะคะ ที่เราผสมในน้ำว่าเราใส่ปุ๋ยน้อยไปหรือเปล่านะคะ หรือว่าในระหว่างนั้นมีฝนตกลงมาใส่อะไรหรือเปล่านะคะคุณผู้ชมก็ต้องดูด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นสีเขียว เป็นเขียวเขียวอยู่แต่ว่าเป็นเขียวอ่อนนะปกติไม่เป็นอะไรนะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็คือเป็นรากนะคะ รากก็เพิ่งออกมานะคะ อันนี้กลัวกลัวอีกอย่างหนึ่งก็คือกลัวละอองฝนหรือว่าเม็ดฝนบางทีมันฝนหนักๆมันสาดมาใส่เนี่ยมันจะทำให้มันมันทำให้รากของต้นกล้าเหลืองด้วยนะคะ เพราะว่าฝั่งนี้เนี่ยมันก็ใกล้อันนั้นอยู่ แต่ว่าก็ดีที่มันไม่สาดมาเยอะนะคะคุณผู้ชมมันก็เลยยังยังพอไปได้อยู่นะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน ดูละ นี่ นะคะ รากก็ยังสวยปกตินะคะคุณผู้ชม โอเค วันนี้ก็พามาอัปเดตนะคะ เดี๋ยวโบจะพาคุณผู้ชมไปละลายปุ๋ยไว้ใช้นะคะ เดี๋ยวเตรียมไว้ เตรียมไว้ปลูกพวกนี้นี่แหละนะคะ ปุ๋ยที่ละลายไว้หมดนะคะ เดี๋ยวโบจะพาไปดูนะคะ